สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นของเรา เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง นะคะ เราจับ เจ็ดกับแปด ให้เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า แปดเจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งห้า สองแปดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ สามเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง เด้อ สองแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกแปดศูนย์ เลขคู่เลขคี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เมื่อวานของเราก็ได้อยู่เด้อ เก้าเจ็ด นะ พิเศษของเรานี่แตกสามตัวเด้อ อันนี้ของเราก็ได้ห้าเจ็ดเนาะ ต่อไปพิเศษ แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เนาะ ต่อไปปกติ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ แปดศูนย์หก ศูนย์แปดสอง ห้าเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดห้า เลขคู่เลขคี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมซื้อไขว้เอาเด้อ เอาให้เห็นชัดๆหน่อยที่บางคนบอกว่าตัวหนังสือเล็ก ต่อไป วี ไอ พี ศูนย์กับสาม แปดกับหนึ่ง เราจับแปดกับสามให้เนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า เนาะ สามสามแปด สามแปดหนึ่ง สามห้าแปด ห้าแปดหนึ่ง แปดแปดศูนย์ นะ อันนี้วิธีทำแต่ละแนวทางเนาะ อันนี้เฉพาะกิจกับพิเศษนะ ระวังมันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเด้อเฉพาะกิจนะ มันมีแปดแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้านะคะ เลขเบิ้ลนะ ปกติก็มี ศูนย์ศูนย์สามสามเด้อ สี่สี่ แต่สี่ไม่มีวันนี้ อันนี้พิเศษกับ วี ไอ พี มันมีเบิ้ลแปดแปดเด้อห้าแปดสาม แปดแปดศูนย์ ศูนย์แปดสอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ทั้งสี่แนวทางนะนี่ จับคู่ซื้อเอาเนาะอันไหนที่เหมือนกันก็จับไปก่อนเด้อแปดกับหนึ่งศูนย์กับเจ็ดเด้อวันนี้ที่เราเน้นนะคะ อันไหนเหมือนกันก็จดไว้ก่อนอันไหนต่างกันก็เพิ่มมาที่หลังเนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะวันนี้ขอให้จังๆสาม แตกสามเด้อวันนี้ ปกติก็เฉพาะกิจเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ